ลมแรงเย็นสบายนะคะ ตามสไตล์พี่สนิทเลยนะคะ เลิกงานแล้วก็ประมาณนี้แหละ หาเที่ยวมั่งพักผ่อนมั่งอุ้ยลมแรงลม สมุทรปราการก็มีที่สวยๆให้เราได้ดูได้ชมนะเพื่อนเดี๋ยวไปกันต่อเลยจ้า นะคะ นี่เนาะเนาะตามกาลเวลาค่ะเพื่อนค่ะเขาเรียกว่าสวยตามวัยไม่มีใครชมเราก็ชมเองก็ได้นะเพื่อนนะจ๊ะ <laughs> เดินเล่นกันต่อนะคะเพื่อนชิวๆ เดินเล่นเดินเล่นเดินเล่นนะคะ บรรยากาศดีมีแต่สวนสวนเต็มไปหมดเลยนะคะ แบบนี้สวยงามไหมคะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆสวยงามไหม สวยงามเหลือเกินนะคะเพื่อนค่ะด้านหลังเนาะ อ่า เดินเล่นเดินเล่นเดินเล่นนะคะ บรรยากาศดีมีแต่สวนสวนเต็มไปหมดเลยนะคะ ด้านหลังนี่ก็สวนนะ ลมแรงค่ะเพื่อนลมแรงมากเลยเนาะมันแรงบรรยากาศก็ได้ด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ เลิกงานแล้วก็ชิลๆกันหน่อยนะคะเพื่อนค่ะ ไม่ได้ไปเดินทุ่งหญ้านะคะแต่มาเดินในสวนด้านหลังนี่ก็สวนนะ ลมแรงค่ะเพื่อนลมแรงมากเลยเนาะ เดินเล่นเดินเล่นเดินเล่นนะคะ บรรยากาศดีมีแต่สวนสวนเต็มไปหมดเลยนะคะ นะคะวันนี้พามาเดินเล่นสวนค่ะสวัสดีนะคะ แบบนี้สวยงามไหมคะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆสวยงามไหม สวยงามเหลือเกินนะคะเพื่อนค่ะด้านหลังเนาะ อ่า นะคะวันนี้พามาเดินเล่นสวนค่ะสวัสดีนะคะ อยู่กันไปเลยเนาะอ่าคลิปวิดีโอนี้ความยาวเท่าไหร่สองนาทีก็พอแล้วเนาะเพื่อนเนาะเนาะตามกาลเวลาค่ะเพื่อนค่ะเขาเรียกว่าสวยตามวัยไม่มีใครชมเราก็ชมเองก็ได้นะเพื่อนนะจ๊ะ <laughs> เดินเล่นกันต่อนะคะเพื่อนชิว creator วันนี้ไม่ใช่คุณดาย creator นะเป็นสาว สองพัน ปีนะ <laughs> เป็นสาว สองพัน ปีนะเขาบอกฉายาเป็นสาว สองพัน ปีจริงหรือเปล่าแบบนี้สวยงามไหมคะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆสวยงามไหม สวยงามเหลือเกินนะคะเพื่อนค่ะด้านหลังเนาะ อ่า ตามประสา คนโสด <laughs> ตามภาษาคนโสดว่าสั้นเนาะ บรรยากาศดีมากค่ะเพื่อนค่ะนี่ไหม เป็นแมลงบรรยากาศก็ได้ด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ เลิกงานแล้วก็ชิลๆกันหน่อยนะคะเพื่อนค่ะ ไม่ได้ไปเดินทุ่งหญ้านะคะแต่มาเดินในบรรยากาศรอบๆสวยนะคะ สวยมากเลยนะคะเพื่อนค่ะนะ สมุทรปราการก็มีที่สวยๆให้เราได้ดูได้ชมนะเพื่อนเดี๋ยวไปกันต่อเลยจ้า นะคะ นี่ด้านหลังนี่ก็สวนนะ ลมแรงค่ะเพื่อนลมแรงมากเลยเนาะสวน <laughs> มาเดินในสวนค่ะนะคะมาเดินในสวนเดินเล่นกันเนาะ ก็หาถ่ายรูปหาถ่ายคลิป ไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนค่ะเนาะ creator วันนี้ไม่ใช่คุณดาย creator นะเป็นสาว สองพัน ปีนะ <laughs> เป็นสาว สองพัน ปีนะเขาบอกฉายาเป็นสาว สองพัน ปีจริงหรือเปล่าเย็นโชยมาเลยนะ เอ้ยสดชื่น <laughs> นี่สมสมบทบาทเป็นคุณดายอะไรนะคุณดาย creator ใช่ไหมคุณดาย creator จ๋าเนาะความยาวสองนาทีด้านหลังก็วิวสวยๆกันเลยนะคะเพื่อนค่ะสวยๆนะขอบคุณทุกการรับชมค่ะเพื่อนๆค่ะขอบคุณบรรยากาศรอบๆสวยนะคะ สวยมากเลยนะคะเพื่อนค่ะนะรู้สึกแบบนี้สวยงามไหมคะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆสวยงามไหม สวยงามเหลือเกินนะคะเพื่อนค่ะด้านหลังเนาะ อ่า จ๋าเนาะความยาวสองนาทีด้านหลังก็วิวสวยๆกันเลยนะคะเพื่อนค่ะสวยๆนะขอบคุณทุกการรับชมค่ะเพื่อนๆค่ะขอบคุณมันแรงบรรยากาศก็ได้ด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ เลิกงานแล้วก็ชิลๆกันหน่อยนะคะเพื่อนค่ะ ไม่ได้ไปเดินทุ่งหญ้านะคะแต่มาเดินใน creator วันนี้ไม่ใช่คุณดาย creator นะเป็นสาว สองพัน ปีนะ <laughs> เป็นสาว สองพัน ปีนะเขาบอกฉายาเป็นสาว สองพัน ปีจริงหรือเปล่าสวน <laughs> มาเดินในสวนค่ะ นะคะมาเดินในสวนเดินเล่นกันเนาะ ก็หาถ่ายรูปหาถ่ายคลิป ไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะ ลมแรงเย็นสบายนะคะ ตามสไตล์พี่สนิทเลยนะคะเลิกงานแล้วก็ประมาณนี้แหละหาเที่ยวมั่งพักผ่อนมั่งอุ้ยลมแรงลม สมุทรปราการก็มีที่สวยๆให้เราได้ดูได้ชมนะเพื่อนเดี๋ยวไปกันต่อเลยจ้า นะคะ นี่ มาเดินเล่นอีกแล้วค่ะเพื่อนๆเลิกงานแล้วก็เดินเล่นอีกแล้วเนาะ ลมมันแรงค่ะที่นี่ลมมันแรงแล้วก็บรรยากาศก็ได้ด้วยเนาะ ลมสนิทก็ สดชื่นค่ะ สดชื่นเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างค่ะเพื่อนค่ะเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ จากทุ่งนาแล้วก็มาวิวทิวทัศน์เนาะเนาะตามกาลเวลาค่ะเพื่อนค่ะเขาเรียกว่าสวยตามวัยไม่มีใครชมเราก็ชมเองก็ได้นะเพื่อนนะจ๊ะ <laughs> เดินเล่นกันต่อนะคะเพื่อนชิวๆนะคะวันนี้พามาเดินเล่นสวนค่ะสวัสดีนะคะ มาเดินเล่นอีกแล้วค่ะเพื่อนๆเลิกงานแล้วก็เดินเล่นอีกแล้วเนาะ ลมมันแรงค่ะที่นี่ลมมันแรงแล้วก็บรรยากาศก็ได้ด้วยเนาะ สวน <laughs> มาเดินในสวนค่ะนะคะมาเดินในสวนเดินเล่นกันเนาะ ก็หาถ่ายรูปหาถ่ายคลิป ไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะ เดินเล่นเดินเล่นเดินเล่นนะคะ บรรยากาศดีมีแต่สวนสวนเต็มไปหมดเลยนะคะจ๋าเนาะความยาวสองนาทีด้านหลังก็วิวสวยๆกันเลยนะคะเพื่อนค่ะสวยๆนะขอบคุณทุกการรับชมค่ะเพื่อนๆค่ะขอบคุณวิวกันไปเลยเนาะอ่าคลิปวิดีโอนี้ความยาวเท่าไหร่สองนาทีก็พอแล้วเนาะเพื่อน ลมแรงเย็นสบายนะคะ ตามสไตล์พี่สนิทเลยนะคะเลิกงานแล้วก็ประมาณนี้แหละหาเที่ยวมั่งพักผ่อนมั่งอุ้ยลมแรงลมสวน <laughs> มาเดินในสวนค่ะนะคะมาเดินในสวนเดินเล่นกันเนาะ ก็หาถ่ายรูปหาถ่ายคลิป ไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนค่ะเนาะ สมุทรปราการก็มีที่สวยๆให้เราได้ดูได้ชมนะเพื่อนเดี๋ยวไปกันต่อเลยจ้า นะคะ นี่ด้านหลังนี่ก็สวนนะ ลมแรงค่ะเพื่อนลมแรงมากเลยเนาะ ด้านหลังนี่ก็สวนนะ ลมแรงค่ะเพื่อนลมแรงมากเลยเนาะสวน <laughs> มาเดินในสวนค่ะนะคะมาเดินในสวนเดินเล่นกันเนาะ ก็หาถ่ายรูปหาถ่ายคลิป ไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนค่ะเนาะมันแรงบรรยากาศก็ได้ด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ เลิกงานแล้วก็ชิลๆกันหน่อยนะคะเพื่อนค่ะ ไม่ได้ไปเดินทุ่งหญ้านะคะแต่มาเดินในสวนด้านหลังนี่ก็สวนนะ ลมแรงค่ะเพื่อนลมแรงมากเลยเนาะสนิทก็ สดชื่นค่ะ สดชื่นเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างค่ะเพื่อนค่ะเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ จากทุ่งนาแล้วก็มาวิวทิวทัศน์ มาเดินเล่นอีกแล้วค่ะเพื่อนๆเลิกงานแล้วก็เดินเล่นอีกแล้วเนาะ ลมมันแรงค่ะที่นี่ลมมันแรงแล้วก็บรรยากาศก็ได้ด้วยเนาะ creator วันนี้ไม่ใช่คุณนาย creator นะเป็นสาว สองพัน ปีนะ <laughs> เป็นสาว สองพัน ปีนะเขาบอกฉายาเป็นสาว สองพัน ปีจริงหรือเปล่าจ๋าเนาะความยาวสองนาทีด้านหลังก็วิวสวยๆกันเลยนะคะเพื่อนค่ะสวยๆนะขอบคุณทุกการรับชมค่ะเพื่อนๆค่ะขอบคุณสนิทก็ สดชื่นค่ะ สดชื่นเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างค่ะเพื่อนค่ะเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ จากทุ่งนาแล้วก็มาวิวทิวทัศน์ตามประสา คนโสด <laughs> ตามภาษาคนโสดว่าสั้นเนาะ บรรยากาศดีมากค่ะเพื่อนค่ะนี่ไหม ไปอยู่กันไปเลยเนาะอ่าคลิปวิดีโอนี้ความยาวเท่าไหร่สองนาทีก็พอแล้วเนาะเพื่อนนะคะวันนี้พามาเดินเล่นสวนค่ะสวัสดีนะคะ บรรยากาศรอบๆสวยนะคะ สวยมากเลยนะคะเพื่อนขานะ เดินเล่นเดินเล่นเดินเล่นนะคะ บรรยากาศดีมีแต่สวนสวนเต็มไปหมดเลยนะคะเย็นโชยมาเลยนะ เอ้ยสดชื่น นี่สมสมบทบาทเป็นคุณนายอะไรนะคุณนาย creator ใช่ไหมคุณนายตามภาษา คนโสด <laughs> ตามภาษาคนโสดว่าสั้นเนาะ บรรยากาศดีมากค่ะเพื่อนค่ะนี่ไหม บรรยากาศเนาะความยาวสองนาทีด้านหลังก็วิวสวยๆกันเลยนะคะเพื่อนค่ะสวยๆนะขอบคุณทุกการรับชมค่ะเพื่อนๆค่ะขอบคุณด้านหลังนี่ก็สวนนะ ลมแรงค่ะเพื่อนลมแรงมากเลยเนาะ นะคะวันนี้พามาเดินเล่นสวนค่ะสวัสดีนะคะ ตามภาษา คนโสด <laughs> ตามภาษาคนโสดว่าสั้นเนาะ บรรยากาศดีมากค่ะเพื่อนค่ะนี่ไหม เป็นแมลงบรรยากาศก็ได้ด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ เลิกงานแล้วก็ชิลๆกันหน่อยนะคะเพื่อนค่ะ ไม่ได้ไปเดินทุ่งหญ้านะคะแต่มาเดินในบรรยากาศรอบๆสวยนะคะ สวยมากเลยนะคะเพื่อนค่ะนะ สมุทรปราการก็มีที่สวยๆให้เราได้ดูได้ชมนะเพื่อนเดี๋ยวไปกันต่อเลยจ้า